อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะสาธิตนะการทดลองเรื่องการตกอิสระนะ เรามีอุปกรณ์นะที่ เสร็จระบบระบบไอ้ปล่อยวัตถุให้ตกอิสระแล้วก็จับเวลาโดยอัตโนมัติอันนี้เป็นเป็นปฏิบัติการที่ค่อนข้างง่ายนะฮะตรงนี้ <coughs> แล้วก็ ใช้ มาหรือยังโอเค นะเรามีลูกเหล็ก เรามีไออุปกรณ์ วัตถุนะไม่ใช่ลูกเหล็กหรอกแต่ว่ามันสามารถทำให้มันติดกับตัวแม่เหล็กข้างบนตัวยึดนะ มีลูกเหล็กด้วยก็มีอุปกรณ์ที่ไม่ใช่ลูกเหล็กนะ เรามีสองขนาดนะมีมวลสองอันที่ต่างกัน นะเรามาลองวัดวัดดูสองอันถ้าเป็นตัวกลมๆตัวเนี้ย นะที่เป็นลูกเหล็กนะลูกเหล็ก หมายเลขหนึ่ง อ่ะลูกเหล็ก ลูกเหล็ก ลูกเหล็กอ่ะชั่งมวลนะ อ่ะตาชั่งดิจิตอลนะตัวนี้ต้องวางตรงๆนะ หน่วยเป็นกรัม เราวัดค่าได้ ตัวนี้ สิบหกจุดสอง กรัมนะ ส่วนอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นะเป็นพลาสติกเป็นใน อ่ามันลูกแก้วนะ อันนี้ อันที่สอง วัดได้ สามจุดห้า กรัมนะ งั้นเราลูกแรกก่อนเราปล่อย เรากดตรงนี้อุปกรณ์ตัวนี้นะจะมี อันนี้คือยึดยึดอย่างเงี้ย แล้วกดสตาร์ทก็คือปล่อย นะแล้วก็ stop หยุดตรงนี้นะครับ แล้วตัวเลขวิ่งหรือเปล่าลองดูก่อนสิตัวเลขวิ่งไหม สตาร์ทแล้ว อืม ลองดูไหมจะวิ่งสตาร์ท อ่ะตัวนี้ไม่วิ่ง ต้องเปลี่ยนตัวใหม่นิดหนึ่งนะแล้วว่าใช้ได้ตัวนี้ <coughs> ตัวใหม่สิสตาร์ท อ่าจริงๆนาฬิกาต้องวิ่งนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวใหม่แป๊บนึง ตัวที่ทำงานเกี่ยวๆ นะ เปลี่ยนตัวใหม่ มีหลายตัวนะครับอุปกรณ์เรา อย่าลืมปิด ลอง test ก่อน ที่ความสูงแตกต่างกัน นะ ในในโน้ตผมจะไม่ยึดยึดติดกับความสูงนะ ผมจะ เอาความสูงใดๆก็ได้ อ่าตัวเลขวิ่ง แล้วก็ stop อยู่ข้างล่างโอเคอันนี้ work นะครับ <coughs> ดูดีนะครับ ตัวนี้โฮปุ๊บ อ่าแล้วก็กดปุ๊บตัวเลขก็จะวิ่งพอผ่านนี้ก็ stop นะครับ อุปกรณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะ ดังนั้น เราวางให้มันตรงกับลูกเหล็ก ตัวนี้ก็ขันให้แน่นเอาที่ความสูง ระดับที่เราต้องการนะอาจจะ คนอาจจะเอาตรงนี้ นะ โฮกดโฮแล้วก็ปล่อยลูกเหล็กให้มันตรง ตรงหรือเปล่าลองลองเทสดูก่อน นะ ไล่เก็บลูกเหล็กอ่ะ ไม่ตรงนะไม่ตรง อ่ะ โฮใหม่ อ่าตรงโอเคนะครับ อ่าข้อมูลนะตัวแรกนะเราเอาที่ความสูงตัวนี้ อ่าเราวัดระยะความสูงก่อนนะ วัดระยะความสูงก่อน จากโฮตัวนี้ ความสูงวัดยังไงนะ ก็วัดจากตัว ผิวของลูกเหล็กจนถึงตัวเซนเซอร์ผิว อาจจะตรงกลางหรือตรงผิวล่าง ผิวล่างของ ลูกเหล็กมันจะสัมผัสตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ปล่อยที่ระยะนี้แล้วก็เจอเซ็นเซอร์ปุ๊บก็ทำงาน ก็แสดงว่าประมาณ ก็อาจจะวัดตรงกลางลูกเหล็กก็ได้หรือจะวัดตรงผิวล่างเซ็นเซอร์ นะ ผิวล่างเซ็นเซอร์ก็อยู่ตรงนี้นะซึ่งจะ error ระดับหนึ่งอยู่ นะครับ ผมวัดได้หกสิบ ถ้าเจอจังๆนะถ้าบังบังเซ็นเซอร์จังๆก็ หกสิบหกจุดห้า นะ วัดระยะความสูงตอนแรก นะ หกสิบหกจุดห้า นะผมจะทำพร้อมๆกันแล้วสองลูกเลยนะ หกสิบหกจุดห้า เซนติเมตร นะระยะแรก เพื่อความรวดเร็วนะครับ เสร็จแล้วก็ start อ่าผมได้ ศูนย์จุดสามหกเก้า วินาที นะ ได้ t เท่ากับ ศูนย์จุดสามหกเก้า วินาที อ่ะเปลี่ยนลูก อ่ะเปลี่ยนอีกลูกหนึ่ง อ่ะโฮ นะ ก็วัดก็กด start ศูนย์จุดสามหกเก้า เหมือนกันเลย นะ อ่ะเปรียบเทียบกันให้เห็นเห็นเลย อ่ะคราวนี้เปลี่ยนระยะ อ่ะเปลี่ยนระยะลงมา เอาสักเท่านี้แหละนะ มีคน mark ให้ผมมาอยู่ใช่ไหม ง่ายมีคน mark ให้ละ ระยะตัวนี้ ก็โดยประมาณจากเซ็นเซอร์ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า นะ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ระยะต่อมา ห้าสิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร นะ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร อ่าตัวนี้ ตัวแรกนี้ หกสิบหกจุดห้า ได้ t เท่ากับ ศูนย์จุดหกเก้า นะ ศูนย์จุดหกเก้า ศูนย์จุดสาม สามหกเก้า นะ เหมือนกัน นี้ t เท่ากับ ระยะ s เท่ากับ นะ ตัวที่สอง ตัวที่สองก็ ใช้ลูกเหล็ก ศูนย์จุดสามสี่สี่ ศูนย์จุดสามสี่สี่ วินาที เปลี่ยน นะ เท่ากับ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ได้ t เท่ากับ โอ้โหก่อนโอเค อ่ะปล่อย ศูนย์จุดสามสี่สาม อ่ะ ทศนิยมตัวสุดท้ายนะไม่ไม่ค่อยแตกต่างกัน อ่ะเปลี่ยนระยะ เอาลงมาอีกอ่ะสักเท่านี้ อ่ะ มีระยะสูงสูงกว่านี้ไหม โอเคไม่มีสูงกว่านี้ไม่ค่อยว่ากันเอาใกล้ๆนี้ก่อน อ๋อเดี๋ยวโฮไว้ก่อน ลูกเหล็ก อืม อ่าประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดห้า อันนี้ สี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร สิบเจ็ดจุดห้าเซนติเมตร นะ ได้ทีเท่ากับวิกี่วินาที นะ ปล่อยดูนะครับ ไป ศูนย์จุดสามหนึ่งสอง ศูนย์จุดสามหนึ่งสอง วินาที เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นตัวนี้ นะ สตาร์ทไป ศูนย์จุดสามหนึ่งสอง เหมือนกัน น่าน่าสนใจนะ ระยะเดียวกันเลยคนละลูกเลยนะครับใช้เวลาเท่ากันนะโดยประมาณเท่ากัน เปลี่ยนที่ระยะนี้ดู ติดติดตัวนี้ไว้ วัดระยะ ผมวัดระยะ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะ สามสิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ได้ ที เท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ที เท่ากับ อ่าเอาลูกเหล็กนี้ก่อน ศูนย์จุดสองเจ็ดเจ็ด อ่าเราพิสูจน์อะไรบางอย่างอยู่นะ โหลูกอีกลูกหนึ่ง นะ โอเค อ่ะปล่อย ศูนย์จุดสองเจ็ดหก ไม่ต่างกันมากนะครับตัวนี้ทศนิยมตัวท้ายๆนี่ไม่แตกต่าง นะ ระยะนี้เราได้แล้ว เลื่อนลงมาอีก ไม่รู้มีกี่ค่านะในเอกสารยังไม่ได้เช็คดูนะครับ <coughs> ลองวัดดู เอาเยอะๆไว้ก่อน นะ ผมก็ต้องลองเยอะๆยิ่งดี ยี่สิบแปดจุดห้านะระยะ ยี่สิบแปดจุดห้าตัวเลขน่าสนใจ ยี่สิบแปดจุดห้าได้ ที เท่ากับกี่วินาที ยี่สิบแปดจุดห้าเซนติเมตร ที เท่ากับกี่วินาที อ่ะ อันนี้ลูกนี้ ศูนย์จุดสองสามเก้านะ ศูนย์จุดสองสามเก้าถ้าลูก ลูกเหล็กนะลูกพลาสติกเนี่ยตัวนี้ เบากว่าตัวนี้เบากว่าปล่อย ศูนย์จุดสองสามแปด นะ โอเค เอาอีกไหมเอาอีกอ่ะอีกระยะหนึ่ง ระยะนี้ใกล้หน่อย สิบเจ็ดจุดห้านะสิบเจ็ดจุดห้า นี่สิบเจ็ดจุดห้าเซนติเมตร ทีเท่ากับวินาที สิบเจ็ดจุดห้าเซนติเมตร ทีเท่ากับวินาทีอ่าลองปล่อยดู หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งแปดเก้า นะ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเก้า ถ้าเป็นอีกลูกล่ะนะลูกพลาสติก นะที่มีมวลน้อยกว่า นะดูซิเวลาในการตก ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด เหลื่อมกันอยู่นิดเดียวนะไม่ไม่เยอะนะน่าจะเอฟเฟกต์ทางด้านเรื่องของไอ้แรงต้านนะรูปผิวไม่เท่ากันแรงต้านอากาศก็จะไม่เท่ากันนะตัวนี้อาจจะมีผลเรื่องพวกนี้นะ <coughs> อ่ะเปลี่ยนลงมาอีก เล็กๆเลย สั้นๆระยะน้อยๆอ่ะ อันนี้วัดยากหน่อย เซนเซอร์อยู่ไหน อ่ะเซนเซอร์อยู่นี่ ก็จะประมาณ หาเซ็นเซอร์ก่อน โอ้เซ็นเซอร์ วัดระยะ ตรงหัวเซ็นเซอร์พอดี อ่าแปดจุด แปดจุดห้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <coughs> จะวัดยากนิดนึง อืม เลื่อนก็ได้ เลื่อนหัวเซ็นเซอร์ใกล้ๆ อืม ตรงนี้ ประมาณแปด หรือเอาดีๆก็ เจ็ดจุดห้า อ่า เจ็ดจุดห้า นะ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร T เท่ากับ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร T เท่ากับ นะ <coughs> ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์สองสาม นะ ถ้าเปลี่ยนเป็น ลูกพลาสติกดู ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เอ๊ะ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เอาใหม่สิ มีอะไรที่ผิดไป ศูนย์จุดศูนย์สาม อ่า นี่จะเริ่มผิดไปละ กดที่แน่น อ่า ศูนย์จุดหกห้า ศูนย์จุดหกห้า อืม ศูนย์จุดหนึ่งสองหก อืม ข้อมูลตัวนี้จะเป็นข้อมูลที่ไม่ไม่ค่อยดีละ นะ จริงๆแล้วเป็นข้อมูลที่ดีอยู่ถ้าอธิบาย แต่ว่าถ้าใช้ในแลบของเราจะเป็นข้อมูลที่ไม่ ที่จะทำให้ทุกอย่างมันเพี้ยนไปหมด นะ แสดงว่าอะไรตัวข้างล่างนี้น่าสนใจอยู่นะ แต่เราค่อยๆไปดูก็แล้วกัน ความน่าสนใจมันก็คือทำไมตอนอยู่ใกล้ๆแล้วทำไมมันดีเทคมีปัญหา ข้อมูลมันเพี้ยนไป น่าจะเป็นเรื่องของไอ้การ เรื่อง ระยะเวลาที่มัน เร็วแล้วก็เรื่องของแรงต้านอากาศที่ ที่ต้านนาน หรือ กับที่ต้านเร็วที่แตกต่างกันไปนะครับ ตัวนี้ ลองลองดูไอ้ตัวบนสุด เอาตัวบนสุดดีกว่า ตรงนี้ ระยะตรงนี้ อืม พอดี อ่า รีบรีบรีบเหมือนกันนะครับตัวนี้ ความสูงประมาณแปดสิบสามนะ แปดสิบสาม แปดสิบสามเซนติเมตรเนี่ย ก็จะเวลาเท่ากับ ศูนย์จุดสี่หนึ่งสอง วินาที ที่จริงเขาทดลองหลายครั้งนะ เขาจะต้องให้ทดลองหลายครั้ง แต่ผม ทดลองแค่ครั้งเดียว นะ นั่นก็ ขอให้ เราใช้ข้อมูลตัวเดียวตัวนี้แหละนะ แปดสิบสาม เซนติเมตร นะ เนื่องจากมีเวลาจำกัด ใช้ข้อมูลแค่ครั้งเดียว ศูนย์จุดสี่หนึ่งสี่ วินาที อ่ะ โอเค น่าจะได้ข้อมูลที่เพียงพอแล้วนะครับ มาดูข้อมูลอีกรอบหนึ่งนะ อย่างเงี้ย ข้อมูล ของเรานะ ลูกเหล็กนะ สิบหกจุดสอง กรัมนะ ก็จะมี ค่าของ ตัวเลขที่ความสูงต่างๆ และที่เวลาต่างๆ ข้างล่างเป็นลูกพลาสติกนะ สามจุดห้า กรัมนะ ที่เวลา ระยะ หกสิบหกจุดห้า ก็เป็น ศูนย์จุดสามหกเก้า นะ ตัวนี้ ตัวนี้ผิดนะ ตัวนี้ นี่ไม่เอานะ ตัวนี้ไม่ใช้ ใช้ไม่ได้ ก็จะเป็นข้อมูลแบบนี้นะ ใน ในตารางถ้ามีหลายข้อมูลก็ ก็ให้กรอก นะ ให้กรอกข้อมูลแบบเดียวกันเลย นะ ในตารางลงไป นะ โอเคนะครับ งั้นเอา เอาแค่นี้ก่อนแล้วเราก็พอดกราฟระหว่าง S นะ กับ เวลายกกำลังสองเราจะหาความชันและก็หาค่าต่างๆที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ สวัสดีครับ